มาทำอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวถามก่อนมาทำอะไรครับ อี พี นี้นะครับโค้ชบอย and the Gang แว้นร้อยล้าน จะพามาบุกลังบ้านโค้ชบอยประมูลกันนะครับ ในบ้านโค้ชบอยจะมีลังอะไรให้ดู มาตามมาดูกัน ถ้าเป็นคนอื่นนะครับเขาอาจจะมีของสะสมที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอยากสะสมนาฬิกา แต่ของโค้ชบอยนะครับ เราทำธุรกิจอสังหาครับ สิ่งที่โค้ชบอยสะสมวัสดุก่อสร้าง อี พี นี้จะพามาดูนะครับ ของจำเป็นที่จะต้องใช้ในการรีโนเวทบ้าน ถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำเป็นธุรกิจอย่างโค้ชบอยนะครับ ต้องซื้อตุนไว้แบบนี้ครับ คอนเซปต์ของโค้ชบอยนะครับ ของรอช่าง มิใช่ช่างรอของ มาดูกันครับ ถูกกว่าราคาท้องตลาดขนาดไหน แต่ละลังนะครับจะมีของกรีดกันสดๆ โค้ชจะสะสมแบบนี้นะครับ ประจำเพราะว่ามันเป็นของที่ใช้ได้อยู่ตลอดเวลา นี่ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟกล่องหนึ่งนะครับ กล่องหนึ่งสามสิบหลอดทำไมนะครับโค้ชบอยถึงซื้อหลอดไฟมาเก็บไว้นะครับ เพราะบางบ้านที่เราประมูลได้ หรือบางบ้านที่เราทำเนี่ยมันมี ballast starter อยู่แล้ว แต่หลอดไฟเสียนะครับไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าขายเป็นหลอดนะครับ มันจะมีขายเป็นชุดเซ็ตก็มีนะครับผม ถ้า Panasonic นะครับ หรืออะไรแล้วแต่ตอนนี้ชุดเซ็ตอยู่ประมาณร้อยกว่าบาท ชอบมีคำถามนะครับ ในคอร์สเรียนจะถามโค้ชว่าทำไมโค้ชถึงไม่ใช้เป็นชุด แอล อี ดี นะครับ จริงๆแล้วนะครับชุด แอล อี ดี เนี่ยมันเบาบาง มันประหยัดไฟจริงครับ แต่ข้อเสียมันคือการเบาบาง แล้วถ้ามันเสียเนี่ยมันต้องโละทิ้งทั้งชุด แต่ถ้าเป็นชุดเซตแบบ ballast starter นะครับตัวเฟรมมันนะครับ ตัวขามันจะเป็นขาที่แข็งแรงมาก ballast starter ถ้าจุดอันใดอันหนึงเสียสามารถเปลี่ยนได้ครับ นี่คือข้อดีของ ballast starter ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราทำบ้านขายนะครับ อะไรที่ save cost ได้แล้ว save ไปก่อนนะครับผมถ้าลูกค้าอยากซื้อไปเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี หรืออิเล็กทรอนิกส์ก็ตามใจลูกค้าเราขายตามนี้ก่อนนะครับ เราทำตามสูตรเราก่อนประหยัดนะครับทำยังไงให้ซ่อมบ้านในราคาประหยัด นี่คือสิ่งที่โค้ชบอยหวังและคอนเซปต์ที่บอยทับโค้ชบอยทำอยู่นะครับผมมามาดูตัวต่อไป อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่นี้จะเป็นหลอดไฟโคมหลอดไฟสามสองนะครับ ชื่อมันบอกอยู่แล้วโคมหลอดไฟสามสองเหมาะกับเป็นไฟกลางห้องนะครับ ไฟกลางห้องนะครับ ถ้าบ้านหรูๆหน่อยนะครับโค้ชแนะนำว่าให้ใช้เป็นโคมสามสองนะครับ อันนี้จะเป็นหลอดชุดหลอดอย่างเดียวนะครับผม บอกก่อนนะครับว่าถ้าคุณไปซื้อนะครับยี่ห้อนี้ถ้าคุณไปซื้อร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปนะครับห้าสิบบาท up แต่นี่โค้ชบอยเหมามาเป็นลังนะครับผมลังหนึ่งก็จะประมาณยี่สิบหลอดนะครับหนึ่งลังนะครับเนี่ยหลอดหน้าตาหลอดจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ตกหลอดละสี่สิบบาท เท่ากับว่าโค้ชบอยประหยัดไปสิบกว่าบาทแล้วนะครับต่อหนึ่งหลอดแล้วนี่ยี่สิบแพ็คหนึ่งนะครับกล่องหนึ่งมียี่สิบหลอดเอาสิบห้าคูณยี่สิบเท่ากับโค้ชบอยประหยัดไปสามร้อยบาทแล้วครับ หนึ่งบ้านนะครับต้องบอกก่อนว่าหนึ่งบ้านใช้หลอดไฟเยอะนะครับลองไปคำนวณบ้านตัวคุณเองดูนะครับว่า ใช้หลอดไฟเยอะขนาดไหนโค้ชใช้สองอยู่สองยี่ห้อนะครับผมถ้าเป็นแลมตันตัวนี้โค้ชบอยไปซื้อที่ดูโฮมนะครับเป็นห้างทั่วไปก็ขาย หกสิบ เจ็ดสิบ ถ้าเป็นของแลมตันเป็นแต่หลอดเดียวที่ดูโฮมนะครับขายอยู่นะครับถ้าซื้อยกกล่องตกหลอดละสี่สิบห้าบาท ถูกมากนะครับแพงกว่ายี่ห้อนี้ห้าบาททำบ้านขายจำเป็นจะต้องใช้ Panasonic ไหมจะต้องใช้ Philips อะไรหรือเปล่าเปิดมาแสงเหมือนกันครับอยู่ที่ save cost นะครับโค้ชจะแนะนำแบบนี้ว่าอยู่ที่ save cost มาดูเป็นชุดครับนี่จะเป็นชุดเซ็ตนะครับนี่อันนี้เป็นหลอดสั้นก่อนนะครับนี่เป็นหลอดสั้น นะครับหลอดสั้นก็ถูกนะครับเดี๋ยวนี้ถูกมากหลอดนึงไม่กี่ตังค์นะครับผมแต่จริงๆเขาเวลาถ้าพวกช่างเขาซื้อของไปร้านค้านะเขาจะบอกเอาหลอดสามสอง สามสองวัตต์ ห้าหลอดหลอดสามหก ห้าหลอดนะครับหลอดสิบแปด ห้าหลอดมันจะมีทุกอย่างเขาจะเรียกเป็นกำลังวัตต์นะครับเหมือนคุณไปซื้อหลอดไส้ครับมันจะมีกำลังวัตต์ตั้งแต่ยี่สิบห้า สี่สิบ หกสิบ ร้อยคุณจะเอากี่วัตต์เพราะแต่ละวัตต์กินไฟไม่เท่ากันต่อไปมาดูชุดเซ็ตครับ ชุดเซ็ตหลอดสั้นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพวกห้องครัว ซื้อเป็นชุดนะครับก็จะอีกราคาหนึ่งซื้อเป็นหลอดก็อีกราคาหนึ่งชุดเซ็ตก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับมาพร้อมรางหลอด ballast starter อยู่ในนี้ครบเซ็ตครับเขาถึงเรียกว่าชุดเซ็ตนะครับชุดเซ็ตตัวนี้ตอนนี้ไม่ถึงร้อยแล้วนะครับถูกมาก มันดีกว่า แอล อี ดี ตรงที่ว่าความคงทนนะครับตัวนี้มันเป็นเหล็กนะครับถ้าเป็น แอล อี ดี มันจะเป็นพลาสติกแล้วมันจะกรอบและพังง่ายนะครับไม่เหมาะกับการไปไว้ภายนอกโดนแดดโดนฝน แอล อี ดี สู้หลอดรุ่นเก่าๆไม่ได้นะครับผมไม่เถียงเรื่องประหยัดไฟโค้ชบอยเน้นถูกและคงทนนะครับกล่องหนึ่งก็ถ้ายกลังก็จะมีสิบหลอดนะครับผมไฟดาวไลท์นะครับส่วนมากไฟดาวไลท์โคมดาวไลท์นะครับเขาก็จะใช้เขาเรียกว่าหลอด Superlux นะครับมันมีชื่อมันก็จะมีตั้งแต่ยี่สิบห้าวัตต์นะครับแต่ที่โค้ชใช้อยู่ยี่สิบห้าวัตต์มันเบาไปนะครับโค้ชจะใช้อยู่ประมาณสี่สิบวัตต์กับหกสิบวัตต์สี่สิบอาจจะเป็นห้องนอนหกสิบอาจจะเป็นห้องน้ำนะครับแล้วแต่กำลังวัตต์แต่อย่าใช้ร้อยนะครับร้อยนี่ร้อนมากๆเลยนะครับ ร้อยวัตต์นี่นึกถึงตลาดนะครับที่เขาไว้ส่องกับข้าวส่องเนื้อสัตว์ส่องอะไรพวกนี้ร้อนมากถ้าซื้อปีกนะครับเขาจะขายหลอดหนึ่งประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แล้วแต่ที่แล้วแต่อะไรแต่ถ้าซื้อเยอะอย่างนี้นะครับจะอยู่ที่สิบห้าบาทถึงสิบแปดบาทแล้วแต่วอลลุ่มแล้วแต่ร้านค้าที่คุณไปซื้อนะครับต่อไปมาดูโคมสามสองที่เป็นไฮไลท์ของโค้ชบอยวันนี้เลยนะครับนี่หน้าตาโคมก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะมีกระจกนะครับเดี๋ยวโค้ชจะให้ดูกระจกอันนี้เหมาะกับนะครับเหมาะกับใช้กลางบ้านนะครับกลางห้อง นี่ลวดลายสวยไหมครับ จริงๆแล้วโคมสามสองนะครับแนะนำนะครับว่าอย่าเล่นลวดลายที่มันเยอะแสงที่มันลงมาเนี่ยมันจะถูก drop พยายามเน้นเป็นกระจกใสและเป็นลายเบาๆแบบนี้นะครับถ้าคุณไปซื้อชุดเซตแบบนี้นะครับที่ห้างดังๆนะครับอย่างน้อยต้องมี สองสามร้อย พร้อมไฟพร้อมมาแล้วแต่แต่ชุดตัวนี้นี่ครับตัวนี้ เห็นไหมสวยไหมไว้กลางบ้านแบบนี้นะครับโค้ชบอยซื้อที่ดูโฮมโค้ชบอยซื้อมาจำนวน volume เยอะทำสั่งซื้อนะครับเหลือชุดละแปดสิบห้าบาทแปดสิบห้าบวกหลอดไฟสี่สิบ ballast สี่สิบบาท starter ห้าบาทชุดหนึ่งเบ็ดเสร็จเนี่ยไม่ถึงสองร้อยครับถ้าคิดว่าจะเป็นนักประมูลทรัพย์นะครับแล้วมารีโนเวทขายสิ่งแรกนะครับคือคุณจะต้องหาของถูกให้เจอ ballast สี่สิบบาทแยกชุดมาสี่สิบบาทนะครับแต่ก่อนโค้ชก็ไม่เก่งหรอกครับแต่พอมาทำธุรกิจตรงนี้นะครับ เฮ้ยอะไรที่มันประหยัดได้มันต้องประหยัดครับนี่คือ starter ครับผมตัวละห้าบาทถ้าคุณไปซื้อปีกนะครับตัวละสิบบาทถูกสุดที่แลมตันขายในห้างนะครับมี ballast มี starter แล้วก็มีหลอดไฟนะครับราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่พอแยกชิ้นถ้าซื้อเป็นนะครับหลอดสี่สิบห้าบาทสมมุติเอาของแลมตันนะหลอดสี่สิบห้า starter ห้าบาทสี่สิบห้าบวกห้า ห้าสิบบวก ballast สี่สิบบาทชุดเซตนี้ในราคาเก้าสิบบาทจากหนึ่งร้อยสี่สิบห้าของดีและถูกมีจริงๆนะครับต้องซื้อให้เป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าบล็อกลอยนะครับโค้ชก็ซื้อตุนเพราะว่าอุปกรณ์ไฟเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์อะไรที่ใช้เยอะอย่างนี้เขาเรียกว่าหน้ากากสี่ช่องนะครับผม นี่หน้ากากสี่ช่องหน้ากากแบบนี้นะครับถ้าคุณไปซื้อในห้างแบรนด์ดังๆที่หน้าตาอย่างนี้เลยที่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับคุณจะเจอ สามถึงสี่สิบ บาทแน่นอนแต่โค้ชซื้อในราคา สิบ บาทห้าสิบตังค์ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกครับผมยี่ห้อ นะครับเอาไปซูมดูนะครับ อยากให้โค้ชเป็นสปอนเซอร์อะไรติดต่อมานะครับโค้ชยินดีเป็นสปอนเซอร์แล้วเชียร์ให้คุณขายสินค้าตัวนั้นได้นะครับอุปกรณ์ทั่วไปอย่างอื่นนะครับที่โค้ชตุนอีกมีอะไรครับ ลูกบิดครับ โค้ชแนะนำนะครับมียี่ห้อนี้นะครับที่ถือว่าดีคงทนนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าประตูห้องนอนถ้าประตูห้องน้ำลูกบิดหน้าตาคล้ายๆกันครับแต่สิ่งที่เขาจะไม่มีประตูห้องน้ำคือจะไม่มีกุญแจถ้าประตูห้องนอนจะมีกุญแจต่อไปนะครับโค้ชจะให้มาดูประตูห้องน้ำนะครับจริงๆประตูห้องน้ำนะครับยี่ห้อ อาร์ เอ็ม ไอ เป็นที่นิยมมากๆจะป้องกันการเป็นสนิมได้ข้างในเป็นทองแดงนะครับผมคุณภาพคุ้มราคานะครับอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าหน้ากากสองช่องนะครับหน้ากากสองช่องก็จะเป็นสองรูนะครับจะเป็นปลั๊กหรือสวิตช์ก็ได้นะครับยี่ห้อก็ดูเอานะครับยี่ห้อก็ดูเอาเอาเป็นว่ายี่ห้อนี้ถูกมากๆนะครับถูกกว่าแบรนด์ตัวแพงหน้าตาคล้ายกันเลยสิบกว่าบาทครับถ้าสมมติคุณซื้อสองช่องมาแล้วอยู่ดีอยากใช้สามช่องจริงๆสามารถกรีดตัดตรงนี้ได้นะครับก็ไม่ต้องซื้อสามช่องนะครับซื้อสองช่องมาแล้วก็ปาดตรงนี้ออกก็ได้เทคนิคง่ายๆนะครับโค้ชทำประจำครับเพราะว่ากิ๊บล็อกข้างหลังมันสามารถล็อกได้ถึงสามตัวครับผม แค่ติดตรงตัวกั้นแค่ตัวนี้เองนะครับ เราสามารถเอาออกได้ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ที่เห็นนี่น่าจะเป็นสวิตช์ two way two way คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าอยู่ชั้นสองแล้วปิดชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งแล้วปิดชั้นสองนี่คือสวิตช์เขาเรียกว่าสวิตช์สองทางหรือสวิตช์สามทาง ตัวนี้จะแพงหน่อยแพงกว่าปกตินิดนึงนะครับผมสวิตช์ทางเดียวทั่วไปจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด บาท สิบสอง บาท มันจัดสรรใหญ่ๆก็มาใช้ตัวนี้ไม่ต้องใช้แบรนด์ดังหรอกครับ ตัวนี้ สิบ กว่าบาท คุณไปใช้แบรนด์ดัง สามสิบ บาท up ครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเราทำบ้านขายนะครับ คุณภาพพอๆกันครับ ต่างกันแค่มีแบรนด์กับไม่มีแบรนด์แค่นั้นเองนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนในการรีโนเวทบ้านส่วนมากก็จะเปลี่ยนก๊อกอ่างล้างหน้า อ่างล้างจานก๊อกฝักบัว ตัวนี้เขาเรียก ฟอร์เดมรูระบายน้ำทิ้ง แนะนำให้เปลี่ยนทุกครั้งเวลาปูกระเบื้องใหม่ ถ้าไม่ได้ปูกระเบื้องใหม่ ใช้ตัวเก่าไปเลย แต่ถ้าเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดักกลิ่นนะครับ ไม่ถึงร้อยนะครับ ถูกมากฝักบัว สายชำระฝักบัวต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ บางที่ขายหนึ่งร้อยยี่สิบ บางที่ขายหนึ่งร้อยสี่สิบ พวกวาล์วอันนี้ของยี่ห้อซันว่านะครับ อันนี้ด้านนี้นะครับ ถ้าไม่มีเกลียวเกลียวอยู่ข้างในเขาเรียกฝั่งเมีย ถ้ามีเกลียวแบบนี้เขาเรียกฝั่งผัว ถ้าแบบนี้เวลาไปซื้อที่ร้านเขาบอกว่า วาล์วผัวเมีย วาล์วสองทางผัวเมีย เมียจะเป็นตัวรับ ผัวจะมีเดือย ถ้าสมมุติมีเกลียวสองด้านเขาเรียกผัวผัว ถ้าเป็นเกลียวข้างในเกลียวในสองด้านเขาเรียกเมียเมีย วาล์วฝักบัวก็ใช้คู่กับฝักบัวเมื่อกี้นะครับ นี่รับประกัน ห้า ปี สองร้อยยี่สิบ ถ้าคุณไปซื้อแบรนด์ดังๆเนี่ยสามสี่ร้อย นี่คุณภาพเกรด A เลยนะครับ ถูกมากนะครับเขาจะให้ดูไฮไลท์ตัวนี้ครับผมเขาเรียกงอเกลียวในและข้างในมันเป็นทองเหลืองนะครับ ในวงการเขาก็จะใช้ยี่ห้อช้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณรู้ไหมว่าบางที่ขายตัวหนึ่ง สี่สิบห้าสิบ บาท โค้ชซื้อ สิบ กว่าบาทครับ ทองเหลืองเหมือนกัน แต่แค่โลแบนเป็นพลาสติกอย่างหนา แต่ราคาถูกกว่า สาม เท่าตัวของยี่ห้อดังๆ ใช้งานได้เหมือนกันคุณภาพดีเหมือนกัน ถ้าคุณเลือกวัสดุก่อสร้าง หรือเลือกวัสดุในการรีโนเวทเป็น เชื่อไหมว่าบ้านหลังหนึ่งคุณ save เป็นหลักหมื่นครับ คลิปวิดีโอนี้ อี พี นี้โค้ชตั้งใจอยากจะให้คุณประหยัดนี่ครับคือหลักการซ่อมให้ถูกของโค้ชเพราะคอนเซปต์ของโค้ชบอยบอกแล้วนะครับว่าประมูลให้ถูกซ่อมให้ถูกและทำยังไงก็ได้ให้บ้านดูดีและขายให้มันได้ราคาก็คือขายให้มันแพง ในนามของผู้ขายทุกคนก็อยากขายทรัพย์ให้แพง คุณก็ต้องทำให้มันดูมาสวยนะครับให้ลูกค้าชอบราคาประเมินแบงก์ออกมาดีๆ ขายง่าย happy ทั้งผู้ซื้อ happy ทั้งผู้ขาย สุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามโค้ชบอย and แก๊งแว้นร้อยล้านทรัพย์ประมูลไว้ใจโค้ชแล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย